ใน Facebook ทำไมเขาถึง เซลฟี่ครับเซลฟี่ตัวเองข้างหลังนี่เด็กรุมล้อมกัน บางคนก็ มาเล่นอยู่กับเด็กบางคนก็อุ้มเด็กอยู่ครับ ผมว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ สำหรับคุณครูของเราในขณะนี้เนี่ย เวลาถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องคอมเมนต์ไว้ด้วยต้องต้องคอมเมนต์ในภาพนั้นไว้ด้วยว่า ขอเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์ในกิจกรรมครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอนครับ เพื่อรับรางวัลเกียรติบัตรออนไลน์ แค่นี้นะครับ สร้างภาพแค่นี้เลยครับเป็นเป็นครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอน มันหลอกลวงกันหรือเปล่าเนี่ยครับนี่มันสงสัยเหลือเกิน แต่มันเกลอไปหมดครับตอนนี้ใน Facebook เนี่ย แต่ละโรงเรียนทั้งประถมทั้งมัธยมนะครับ ที่นำภาพนี้ขึ้นมาเราก็ดีใจครับนึกว่าเป็นภาพจริงๆ ที่คุณครูเนี่ยตั้งใจสอนศิษย์และศิษย์ก็มีความสุข แต่ดูไปดูมาโอ้ยจัดฉากนี่ จัดฉากเพื่อที่จะให้ เข้ากับเกณฑ์ครับ จนกระทั่งว่ามีคุณครูคนหนึ่งจากสพม.คือสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสมุทรปราการ สังกัดสพท.นี่แหละครับ ประกาศตัวเลยครับว่า ไม่ขอเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์นี้ ที่ชื่อว่ากิจกรรมครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอน แค่นี้นะ เซลฟี่แล้วมีเด็กๆห้อมล้อมเนี่ยนะครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอน คิดได้ไงคิดได้ไงครับงงจังเลยนี่หลายวันมาแล้วครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการประกวดเสมาผู้มีผลงานเป็นเลิศเชิงประจักษ์ เป็นเลิศด้วยครับเชิงประจักษ์ สมัยผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสงขลาผมประกาศเลยครับว่าไม่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลใดๆทั้งสิ้น สี่ปีการศึกษาครับ บอกว่าคุณครูเต็มที่นะผอ.ไม่เอารางวัลอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนได้ช่วยดูแลเด็ก เพราะงานหลักของครูเนี่ยไม่ใช่มาสร้างภาพครับ สร้างเด็ก ดังนั้นนี่คนคิดนี่ ไม่รู้ คิดแบบไหนครับ คิดคิดกลับหลังหันแล้ว คิดจะย้อนไปสู่ยุคเดิมครับไม่ว่าทำอะไร ต้องถ่ายภาพครับเก็บไว้ในแฟ้ม ใส่ portfolio <laughs> ใครไม่เป็นครูไม่รู้เนี่ยผมนี่เห็นเขาแล้วโอ้โห ถ้าอย่างนี้ไม่เอาเลยดีกว่าครับ เพราะมันรู้สึกอายตัวเองอะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่อะตอนนี้เราเป็นครูทำไมเราไม่ดูแลเด็กไม่สั่งสอนเด็ก ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ที่ไม่อยากได้รางวัลอะไร รางวัลของครู คือความรู้และสิทธิประสบความสำเร็จเป็นคนดีสู่สังคมครับ จริงไหมครับคุณแม่หญิงครับ เหมือนคุณแม่หญิงนี่แหละครับ ดังนั้นพอทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย มีหลักเกณฑ์ด้วย คุณครูคนนี้บอกผมไม่เอาผมไม่ทำไม่ต้องบังคับผม ภาพที่หนึ่งครับภาพตัวคุณครูกับนักเรียน ที่แสดงออกถึงความสุข ดังนั้นภาพนี้คุณครูต้องยิ้มแก้มปริครับอ้าปากกว้างครับยิ้ม <laughs> เสแสร้งหรือเปล่าครับ เท่ากับจะมีความสุข คือเขาบอกว่า เท่ากับว่าจะมีความสุขได้ยังไงเรียนออนไลน์มากี่เทอมแล้ว มันเป็นความทุกข์แล้วทั้งนักเรียนทั้งครูเนี่ยคุณครูคนนี้บอกนะครับ ความรู้ก็ถ่ายทอดไม่เต็มที่แต่ ที่เสียเต็มที่คือเงินลงทุนเพื่อการศึกษาที่ต้นสังกัดช่วยมาไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเงินมาถึงที่โรงเรียนไม่เต็มที่หรือยังไงนี่คุณครูคนนี้บอกนะ นั่นคือภาพที่หนึ่งครับ ต้องใช้สี่ภาพครับภาพที่สองครับท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับใน Facebook ถ้าใครมีเพื่อนหรือว่ามีลูกมีหลานที่เป็นคุณครูนะสังกัดสพท ทั้งประถมทั้งมัธยมครับ ภาพที่สองครับ ภาพขณะสอนนักเรียน ก็พอมีบ้างแหละคุณครูคนนี้บอกแต่มีน้อยเพราะนักเรียนไม่พร้อมเรียนออนไลน์ แต่ออกสื่อ ออกโพล ตลอดว่าสอนออนไลน์กระแสตอบรับดี คุณครูคนนี้บอกว่า ปวดหัวจะตายแล้ว ไม่รู้จะเอาภาพจากที่ไหนมาเพราะเด็กอยู่ที่บ้านนู่น สอนออนไลน์กันมาตลอดแล้วจะเอาที่ไหนล่ะ มารับรางวัล ภาพที่สามครับต้องถ่ายมา ภาพกิจกรรมการใช้สื่อการสอนกับนักเรียน เหมือนภาพที่สองนั่นแหละครับแต่คิดเองทำเองซื้อเองใช้เองไม่มีผู้สนับสนุนใดๆแฮชแท็กหัวจะปวด <laughs> คือคือลงทุนเองหมดลงทุนเองถ้าอยากได้รางวัลต้องลงทุนเอง ลงทุนสร้างภาพครับ ไม่ใช่ลงทุนสร้างคนเดี๋ยวผมย้ำอีก ภาพที่สี่ครับ ภาพคุณครูปฏิบัติกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนนอกเวลาราชการ โอ้โหภาพนี้ มันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับอุทิศเวลา คุณครูคนนี้บอกว่ายิ่งไม่มีเลยเพราะนอกเวลาราชการงานพิเศษมันกองพเนินเทินทึก งานประเมิน มากมาย จะเอาเวลาไหนไปสอนต้องทำเอกสารหลักฐานให้ผอ.บ้างให้ตัวเองบ้างเพราะเขาจะประเมิน พี อง พี เอ กัน แล้วจะทำยังไง ที่สำคัญ แล้วเด็กเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับเอาเวลาที่ไหนไปสอนเสริมให้เด็กล่ะครับถ้ามาเที่ยวถ่ายรูปถ่ายภาพ ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่นี้เพื่อจะเอารางวัลกัน คุณครูคนนี้ก็เลยแฮชแท็กครับ ครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอนจ้ะ อุทิศทุกครั้งที่ได้สอนเขาบอกอย่างนั้น แฮชแท็กชมรมพัฒนาและส่งเสริมค่าของแผ่นดิน แฮชแท็กเลิกเสียทีการวัดว่าใครทำงานจากภาพถ่าย ผมประทับใจมากครับ แฮชแท็กนี้แหละครับที่คุณครู จากสพมสมุทรปราการเนี่ยแฮชแท็กมาว่าเลิกเสียทีการวัดว่าใครทำงานจากภาพถ่ายครับ เพราะมันมันควรจะเลิกได้แล้วครับวัฒนธรรมของการที่เราจะไปประเมินจากการดูภาพถ่ายครับเพราะมันหลอกลวงกันทั้งนั้นเลย คนที่อยู่ในห้องกับเด็กดูแลเด็กอย่างเต็มที่ ไม่มีเวลาจะถ่ายภาพจะถูกทอดทิ้งครับ ยิ่งผอ.ไม่เอาไหนด้วยเนี่ย วันๆก็จะดูแต่ภาพครูอย่างเนี้ยโอ้โห คุณครูที่อยู่ในห้องและสอนเด็กเต็มที่เนี่ยอยู่ในเคราะห์ครับ อยู่ในเคราะห์กรรมเลยมีเคราะห์กรรมมากเลยครับ จะได้เลื่อนเปอร์เซ็นต์ก็ได้น้อยกว่าคนอื่นครับคนอื่นก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สามจุดแปด ไอ้ครูที่อยู่กับเด็กเนี่ย จะได้แค่สองครับเพราะไม่มีภาพ พอมันไม่มีภาพก็คือมันไม่ดีคุณครูคนนี้เห็นไหมไม่ดีไม่มีหลักฐานอะไร แต่สิ่งที่คุณครูเขาทำเขาทำอยู่ในห้องอยู่กับเด็กให้ความสำคัญกับเด็กแล้วคุณครูส่วนนี้แหละครับ ที่มันเบื่อเบื่อมากๆกับระบบการประเมินโดยใช้ภาพ โดยใช้เอกสารหลักฐานของกระทรวงศึกษาธิการและสพทนี่แหละครับ เลิกซิได้ไหมครับ ผมคนหนึ่งเลยครับต่อสู้มาโดยตลอด ใครจะมาประเมินใครจะมาขอเอกสารผมผมบอกไม่มีถ้าเห็นว่าผมมันไม่ดีก็ไม่ต้องเลื่อนขั้นให้เสียก็ได้ แต่ผมทำงานผมอยู่โรงเรียนผมอยู่กับเด็ก แต่ภาพผมมีน้อย คุณมาดูตัวจริงก็แล้วกันคุณมาสอบถามเด็กคุณสอบถามผู้ปกครองก็ได้แต่เรื่องภาพคุณไม่ต้องหา หลักฐานผมมีเฉพาะที่จำเป็นที่ไม่จำเป็นผมไม่ทำ คนขวางโลกอย่างนี้ไม่เจริญก้าวหน้าครับอย่าทำตามผม ผมมันโชคดี ที่มันพอได้เจริญก้าวหน้าบ้าง แต่คุณครูท่านอื่นอย่าปรากฏตัวและก็อย่าขัดขวางนโยบายอย่าแข็งข้อต่อเจ้านายเลยครับ ระบบราชการเรารู้อยู่แล้วว่า ต้องดีครับท่าน ดีครับนายได้ครับท่าน ถ้าบอกว่าไม่ดีเนี่ยคุณจะต้องถูกกาหัวไว้ทันทีเหมือนคุณครูคนนี้แหละครับผมสงสารจังสพม สมุทรปราการคงจะต้องสอบถามแล้วครับ โทรศัพท์ไปยังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยครับไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียน มีชื่อพร้อมครับผมเชื่อคุณครูคนนี้พร้อมจะลาออกครับถ้าหากว่าไม่เข้าท่าเราจะเสียคุณครูดี ไปอีกคนหนึ่งครับถ้าหากว่าระบบการศึกษาของเรายังล้าหลังมัวแต่ประเมินกันด้วยภาพที่ย้อนไปสู่ยุคไดโนเสาร์เต่าล้านปีอีก แฮชแท็กเลิกเสียทีกับการวัดใครจากภาพถ่ายแฮชแท็กสังคมแห่งการหลอกลวง โอ้โหเนี่ยครับ ชัดเจนเลยครับนี่ คอมเมนต์เสีย ติดแฮชแท็กเสีย ผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ท่านเจ้ากระทรวงครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกมาแล้วครับ มันทนไม่ไหวครับ อย่างนี้สังคมมันประณามเลยครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ก็ต้องไปหาต้นตอครับเห็นบอกเป็นของชมรมแต่ ชมรมหรือไม่ชมรมต้องหาที่มาที่ไปครับ